คนแรกที่ชักชวนให้พันตำรวโททักษินชินวัตรเล่นการเมืองคือนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัธมนตรีและอดีตหัวหน้าพักประชาธิปัตย์แต่พันตำรวโททักษินปฏิเสธเพราะคุณหญิงพจจมานพริยาขอร้องอยากให้ช่วยดูแลธุรกิจให้มั่นคงก่อนต่อมาไม่นานพลตรีจำลองสีเมืองหรือมาหาห้าขันหัวหน้าพักผลักธรรมเดินทางไปเทียบเชิงด้วยตว เข้าร่วมงานกับพักพลังธรรมโดยโยกก้ยอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้นั่งพันตำรวจโททักษิณตัดสินใจรับตำแหน่งเงาวเพราะมองว่าเป็นงานที่ท้าทายความสามารถอีกทั้งตัวเองเป็นคนที่ชอบและถนัดการเจรจาโดยเฉพาะการเจรจาระหว่างประเทศจากนั้นได้ขึ้นกลุ่มบางเหียนเป็นหัวหน้าพักพลังธรรมแทนพลตรีจำลองที่เริ่มสับถาน พันตะรวจโททักษณิณพยายามกู้ภาพลักษณ์ของพักพลังธรรมอยู่พักใหญ่แต่โดยองค์ประกอบหลายอย่างรวมทั้งบุคลิกของพักพลังธรรมไม่ตรงกับแนวคิดของตัวเองสักเท่าไหร่สุดท้ายจึงตัดสินใจสละเรือพลังธรรมแล้วหันไประดมทีมงานจากทุกสาขาอาชีพตั้งพักการนุขึ้นมาเองในานามพักไทยรักไทย อลังการงาน้า,าแล้วกระโจนเข้าสู่สนามเลือกตั้งอย่ใหญ่างเต็มรูปแบบด้วยนโยบายที่โดดเด่เดลลนถึงลากรที่สมองเป็นเลิศบวกกับรูปแบบการหาสิ่งที่โดนใจ ขึ้นแท่นผู้นำนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีรคนที่23ของประเทศไทยท่ามกลางการคาดหวังว่าเจ้าของฉายาอัศวินรครื่องลูกที่3คนนี้จะเข้ามาแก้วิกฤตประเทศที่หมักหมมมานานให้ลุล่วงไปได้สักทีพันตําบลดโททักษิณและทีมงานคณะรัฐมนตรีทำได้โดยเฉพาะการปลดหนี้ IMF ที่รัฐบาลก่อนหน้านั้นสร้างเอาไว้ได้หมดก่อนกำหนดอย่างไม่น่าเชื่อ พันบรบจโททักษิณสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่บริหารประเทศครบวาระสี่ปีสร้างความผิดคาต่างร้อนให้กับฝ่ายตรงกันข้ามตอนเนื่องกับพันธวทโททักษิณได้ประวัติศาสตร์การเมืองไทยหน้าใหม่อีกครั้งด้วยการชนะการเลือกตั้งอย่างมโหฬารตั้งรัฐบาลด้วยพรรคไทยรักไทยเพียงพรรคเดียวมีสิทธิบริหารประเทศต,ต่อเนื่องอีกสี่ปี เมื่อมีคนรักย่อมมีคนจ้องทำลายมีคนได้ประโยชน์ก็ย่อมมีคนเสียประโยชน์เป็นธรรมดากลุ่มที่เสียประโยชน์จากนยโยบายรัฐบาลพันธวทโทัักษิณ์เริ่มก่อตัวเพื่อสกัดกั้นนายกรัฐมนตรีขวัญใจคนรากย่าคน,นี้โดยเฉพาะกลุ่มออมบานหรือกลุ่มอำนาจเก่าเริ่มวางแผนสกัดดาวรุ่งทุกวิถีทางกระทั่งได้ข้อสรุปร่วมกันว่า จะต้องทำให้คนที่ชื่อทักษิณชินวัตรไม่มีแผ่นดินอยู่19กันยายน2549คณะคอมชอนําำโดยบิบังพลเอกสนทิบุญรักษ์กลินเพื่อร่วมรุ่นเตรียมสิทธิ์ของพันธบทโททักษณิณปฏิบัติการเพื่อนรักหักเลียงโหนทำการรัฐประหารโค่นอำนาจในขณะที่พันธบทโททักษณิณกำลังอยู่ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สหประชาชาติ พันตำรวจโททักษินไม่เคยคิดเลยว่าเพื่อนที่ตัวเองตั้งขึ้นเป็นพอบทอบจะทำกันได้ขนาดนี้ไม่เคยคิดว่าการเมืองไทยจะเลวร้ายขนาดนี้เมื่อไม่คาดคิดมาก่อนจึงทำให้ตั้งหลักรับมือไม่ทันสุดท้ายก็เสร็จกระบวนการรับลวงพรางสูญสิ้นอำนาจมิหนำซ้ำจังถูกตามไล่ล่าจนต้องหนีไปสุดขอบฟ้า แต่ด้วยนิสัยเลือดนักสู้พันตรวจโททักษิณพยายามทุกทางเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับตัวเองไม่ว่าตัวเองจะต้องร่อนเร่อยู่ต่างประเทศกับความเจ็บปวดรวดร้าวขนาดไหนกับการประทําของเหล่าขุนเขาถมนดำที่ยังเสียนเมฆอยู่เรียงรางและต่างเปิดหน้าเปิดตาปรากฏโฉมออกมาให้สาธารณชนเห็นกันเกือบหมดแล้วแน่นอนว่าการต่อสู้ครั้งนี้ยังไม่จบ เพราะรัฐบาลแค่ชนะศึกแต่ยังไม่ชนะสงครามปุตชาที่ว่า5ปีทำไมคนไทยไม่ลืมคนชื่อทักษิณชินวัตรอาจเป็นประเด็นที่ฝันถงยากยิ่งให้คนเสื้อแดงกับคนเสื้อเหลืองไขปัญหาจากปุตชานี้วิสัชนาคงจะฟ้ากับเหวแต่ก็เชื่อว่าผู้ที่คิดว่ามีหัวใจเป็นประชาธิปไตยย่อมรับฟังความเห็นต่างอย่างมีสติได้ ท่านทักษิงจับต้องได้นะฮะก็คือเห็นเห็นเลยคือโครงการ30บาทมีประโยชน์มากสมัยก่อนมีเงินอยู่200บาทไม่สามารถจะไปโงปรงพยาบาลได้ทุกวันนี้มีเงิน200บาทเรามีเงินเหลือซื้อขนมกลับมาให้ลูกได้นะฮะนี่จับต้องได้โครงการหมู่หหมู่บ้าน1นึ่ตำบลก็โอเคครับงานโอทอปก็มีก็มีให้ทำนะฮะน้องๆลูกๆหลานอยู่ในหมู่บ้านก็ไม่ตกงานนะครับก็มีงานเพิ่มขึ้นมา1ล้าน ต่อหนึ่งตำบลใช่ไหมฮะก็โอเคครับบางคนเงินสองหมื่นที่ได้มาจากจากที่เรากู้ยืมในหมู่บ้านนะครับก็เอาออกมาเป็นอทุนทำมาหากินได้ยกตัวอย่างผมครั้งหนึ่งก็เคยใช้ตรงนี้นะครับก็ซึ่งเห็นผลแล้วก็ท่านทักษิณนผมคิดว่าท่านก็ไต่เต้าตมาโดยที่ว่าจากท่านที่เคยแบกสับปะรดมาก่อนเคยขายกาแฟมาก่อนซึ่งเป็นขวัญใจของคนลากย่าอยู่แล้วไม่ลืมครับคิดถึงท่านทักษิณเพราะว่าท่านเป็นคนเก่งและเป็นคนดีค่ะ ท่านเข้าใจมนุษย์แล้วก็เข้าใจเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกว่าต้องการอะไรเพราะว่ากตอนที่ท่านมาเป็นรัฐบาลเนี่ยท่านได้ให้โอกาสคนชนบทได้รับกองทุนหมู่บ้านแล้วก็มีงานโอทอปงานโอทอปนี่เป็นการที่ให้าชาวบ้านเนี่ยค่ะได้ทำอาชีพเสริมจากการทำไร่ทำนา แล้วพอมีรายได้พิเศษเตรงทำโอทอปเนี่ยก็ทำให้มีรายได้เข้าครอบครัวและอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยนะคะก็คือเมื่อก่อนเนี้ยเคยได้รับโอกาสจากการกู้ออมสินเพราะว่าการกู้ออมสินเนี่ยเปรียบเสมือนพ่อแม่ที่มีเงินให้ลูกเนี่ยหนึ่งก้อนแล้วแต่ว่าใครเนี่ยเอาเงินไปแล้วจะไปทำทุน ซึ่งตอนตอนนั้นเนี่ยดิฉันได้โอกาสนี้มาเพราะว่าได้กู้ออมสินมาเนี่ยเริ่มต้นจาก1,500 0บาทเนี่ยเอาไปทําธุรกิจเล็กๆจนทุกวันนี้เงิน1 5ื่นานั่ะปัจจุบันนี้ทำให้ดิฉันเนี่ยมีร้านค้าย่อมๆอ,อยู่ร้านหนึ่งและสามารถเอาตรงนั้น,นส่งให้ลูกเรียนหนังสือได้ค่ะนี่คือความรู้สึกเบื้องต้นของประชาชนที่สะท้อนให้เห็นว่านโยบายหรือผลงานของพันตำรวจโททักษิณ อย่างเช่นนโยบาย30บาทรักษาทุกโรคนโยบายกองทุนหมู่บ้านและนโยบายการพัฒนาสินค้าโอท็อกของไทยจับต้องได้และเป็นที่ยอมรับของประชาชนการปราบปรามยาเสพติดอย่างหนักหน่วงก็เป็นอีกผลงานหนึ่งที่ประชาชนพอใจเพราะที่ผ่านมาในอดีตปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาหลักที่กัดกร่อนทำร้ายเยาวชนและสังคมไทยอย่างรุนแรงและยาก ที่จะกระชับให้ลดลงหรือหมดไปได้ในกรณีที่ผมยังรักคุณสินอยู่แต่ไม่ใช่หมายความว่าผมใช้ษินทุกเรื่องแต่ในกรณีที่ผมชอบมากที่สุดในกรณีการปราบยาเสพติดท่านั้นจะเป็นของเขตก,กรทมก็ดีไปงยุวัฒนภาคเหนือหรือภาคใต้และในกรณีที่ข้าราชการไม่ว่าหน่วยไหนก็แล้วแต่ที่การทํรค้าขา,ขายยาเสพติดนํายาเข้าในเมืองมาให้ประชาชนเสพติดไม่ว่าจะฐานที่ใดก็แล้วแต่ ท่านคนนี้ได้เข้ามาปรับปรามเป็นกิจจลััษณะไม่ว่าจะมีใครใหญ่ที่ไหนหรือมีคนมีเส้นมีสายอะไรท่านก็รังผมเลยชอบบริเวณนี้มากกว่าเพื่ออนาคตของลูกหลานจะได้มีอนาคตที่ดีครับครานี้ลองมาฟังผู้ที่ประกอบอาชีพธรรมดาทั่วไปบ้างว่าพวกเขาคิดอย่างไรไม่ว่าจะเป็นช่างตัดผมแม่ค้าส้มตำแม่ค้าร้านดอกไม้หรือแม้กระทั่งข้าราชการบำนาญ ถ้ารุ่นทักษิณนี่เศรษฐกิจดีครับคนก็มาเสริมสวยกันครับรุ่นแรกเป็นร่นทักษิณไมู่่ครับครับองเศรษฐกิจครับราคาเยอะขึ้นตอนนี้ก็เงียบจําได้เพราะว่าเพราะว่าท่านเป็นนายกในดวงใจตลอดค่ะค่ะ,ค,ะคนอื่นมีให้เลือกแต่คือท่าน ไม่ลืมค่ะเพราะท่านเป็นคนดีพ่อท่านทำให้บ้านเมืองดีแล้วมีเศรษฐกิจดีทุกอย่างคือเหมือนแต่ก่อนนะ่ะจะมีโรงงานแล้วก็